สวัสดีครับผมผมเกียรติ ISUZU ครับ เป็นเซลล์ไฟค่ายรถใหญ่ครับ วันนี้ก็พามารีวิว เอฟ เอ็กซ์ สามร้อยหกสิบแรงม้าอูฟินิกครับผม ไปดูกันครับ ก็วันนี้พามาดู อีกอูนะครับ อูฟินิกครับ อ่าคันนี้ตกแต่งได้บ้างนะครับ กันชนหน้ากันชนหน้าโครมิอ่าขอบบนนะครับ ยืนหน้า เป็นโครเมียมขอบบน แล้วก็กันชนด้านหลังครับ อ่าซุ้มบันไดเป็นโครเมียม อ่าคิ้วล้อเป็นโครเมียมครับ อ่า ถังลมปัดครับ บันไดเลด ภายในนะครับภายในยังเหมือนเดิมรูปเดิมครับ แล้วก็หมวกเลื่อนรูลมครับสปอยเลอร์หลังคากา เล็บลายให้ครับ อ่า นี่ครับ นี่นะครับ แต่แต่ลูกค้าสั่งครับสั่งอะไรหมดเลยครับ จะเอาแบบไหน เรา วันต้องวันนี้กันนี้จะออกสู่ท้องถนนเลยนะครับ นี่นะครับ แต่คันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะครับ เป็นหน้าเดิมครับ นี่นะครับ ดูรอบๆคันครับ อ่า นี่นะครับ คันนี้ตุกน้ำยาง ตุกขี้ยาง ลักๆ เพราะว่าทำนี่มาครับ อ่า นี่เป็น ร่างรับน้ำขี้ยางนะครับ เพื่อจะ ไม่ให้เรียราดบนถนนนะครับ แล้วก็น้ำยางจะไหลลงไปทางท่อนี้นะครับ ลงไปเก็บข้างหลังสองร้อยลิตรครับ ทั้งขนาดสองร้อยลิตรทั้งเนี้ยไม่ต้องเปิดลงมาเปิดวาล์วข้างหลังนะครับ สามารถ ที่จะเปิดในห้องโดยสารได้เลยครับ หลายๆแบบนะครับแต่แต่ละแต่ละ ละฐานจะทำนะครับว่าทำแบบไหน ในการปล่อยน้ำยางนี้ บางคนก็ทำแบบอ่าใช้อ่าพายางนี้ตรงนี้นะครับ ก็สะดวกไป นี่ทำแบบนี้ มันเก็บไปเลยนะครับสำหรับวิ่งทางยาว นี่นะครับท่อนี้ นี่นะครับ อ่า เปิดได้จากข้างในคนขับเลยนะครับ ดำก็ยาว หกเมตรยี่นะครับ หกเมตรยี่สิบเซน ครับแบบลายมาสวยงามครับคันนี้ ก็เป็นรถอยู่ในจังหวัดกระบี่ครับ มีถังน้ำมันไฮดรอลิก ถังน้ำมันสามร้อยเจ็ดสิบลิตรครับถังน้ำมันไฮดรอลิกจะอยู่นี่เป็นถังแบบเหลี่ยม กรองดักน้ำนะครับ จะดูง่ายเราเห็นถ้าว่ามีน้ำหรือมีขยะด้วย มันจะอยู่ ให้เราเห็นได้ง่ายครับตำแหน่งที่ว่างครับ นี่ด้านหน้าก็มีวาล์วกันแล้วครับ ท่อขนาดสองนิ้วนะครับท่อขนาดสองนิ้ว มีทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ อ่า แล้วก็ ที่ดูน้ำยาหม้อน้ำครับก็ดูหาอยู่ตำแหน่งตรงนี้ครับ คันนี้พร้อมจะออกนะครับนี่ ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักกันมาได้เลยนะครับ อยากจะได้แบบนี้หรือเอาไว้ช่วยว่านี่หรือเอาแบบง่ายๆ ได้หลายรูปแบบครับซึ่งรถสเปคแบบนี้เราจะจ่ายเฟืองเร็วนะครับ เฟืองเร็วแบบนี้ ก็ สำหรับวิ่งหลังถนนนะครับเฟืองเร็ว แล้วเฟืองช้าสำหรับวิ่งหินดินทรายวิ่งดินอะไรแบบนี้ครับ คือสามร้อยหกมีให้เลือกสองเฟืองนะครับเฟืองช้าแล้วก็เฟืองเร็ว นี่นะครับถ้าว่าสนใจก็ทักมาได้ครับผมเซลเกียรติ พร้อมให้บริการตลอดครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สอง สี่ สี่ เจ็ดนะครับ ก็ อยากเล่กันไหนแบบไหนก็บอกมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ รีวิวกันจบกันเท่านี้ครับวันนี้เฮงแสนอูฟินิกซ์ สวัสดีครับ